สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาส่งเสือบ้านโพนค้อครับ เสือนี่ที่รอบนี้ที่มาส่งรอบนี้ก็คือว่าเป็นเสือ สีดำนะครับ ที่บ่มีบัตรแข็งนะครับพี่น้อง ที่เพิ่น ที่พ่อพ่อแม่ร่วมทำบุญมาหาหาศูนย์นั่นแหละครับ ก็ได้เสือดำนะครับบ่าวโทนก็ทยอยส่งให้เพราะว่าเสือดำเขามีพร้อมนะครับ มีไซส์ M L X L นะครับ มีพร้อมส่งให้ตลอดนะครับ ส่วนบัตรแข็ง กับ เสื้อ ที่ร่วมบัตรนะถ้าเกิดว่า ผู้ใด เกินวันที่สิบไปแล้วยังบ่ทันได้รับทักมาเด้อพี่น้อง เสื้อมันทยอยส่งหมดเมื่อวานนี้ครับ ก็คือว่าทยอยส่งไปล่าสุดคือมื้อวานนี้นะครับ พี่น้อง น่าจะบ่มื้อนี้มื้ออื่นก็คือวันที่สิบเอ็ดครับ มื้อนี้วันที่เก้าน่าจะฮอดบางส่วนวันที่สิบน่าจะฮอดอีกบางส่วนจังซี่นะครับ แต่ถ้าวันที่สิบยังบ่เห็นก็ วันที่สิบเอ็ดทักมาสอบถามได้ครับเดี๋ยวจะเช็คให้นะครับ พี่น้องแต่ว่าทยอยส่งจนหมดแล้วครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บ่เบิดดอกเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะ ที่เหลือก็คือว่าเสื้อบ่ครบบ่พอนะครับ เหลืออยู่หันบ่ถึงสิบคนหรอกครับ นี่ก็เลยถ่ายคลิป ทางออกจากศรีสะเกษครับ ออกจากศรีสะเกษแลนมากกมสิบเอ็ดกมสิบสอง เพื่อที่จะไปไปถึงกมสิบสามก็จะเป็นบ้านหนองคูน้อยนะครับ พี่น้องซึ่ง สิเป็นทางเลี้ยวเข้าไปบ้านหนองคูหรือว่าไปบ้านหนองหญิงไปเบิ่งสะน้อยเพชรแพงนะครับเมื่อวานทางพระอาจารย์มาติดป้าย น่าจะติดเส้นนี่แหละครับ เพื่อบอกทางพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวบ่าวโทนจะ ขี่รถเบิ่งว่ามีบอหม่องไหนนะครับ เนี่ยเนี่ยเห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้ว นี่วัด หนองคู น้อง เนี่ยอุ๋งอิ๋ง สาวน้อย เพชร บ้านแพง อ่ายินดี ต้อนรับนี่ เห็นบ่พี่น้อง หมู่บ้านเขาไปหาอาจารย์นะครับ อาจารย์ว่าจะออกไปติดป้ายว่าซั่น เพิ่นก็มาติดอยู่ทาง เหมือนกันกับว่าเป็นทางเข้าบ้านหนองคูนั่นแหละครับ เดี๋ยวทางข้างหน้ามีอีกสิ สีท้ายเบิ่งอีกครับ นี่ไง วัดหนองคูตรงไป ตรงนี้คือกมสิบสองนะครับพี่น้องปันโน้นครับกมสิบสอง นี่นี่อีกครับ พ่อพ่อ แม่แม่ เอฟ ซี ข้างหน้าก็มีอีกครับ คณะ บ้านฮักทุกหลัง นี่ครับบ้านน้องผู้น้อยครับพี่น้อง ถ้าเป็นกันทะลักก็จะเป็นกมห้าสิบเอ็ดแปดสิบห้านะครับ นี่ ก็แลนตรงมาอีกครับ แลนตรงมาเลยโค้งนี่มากครับพี่น้อง จะมีป้ายบอกว่าทางเข้า วัดหนองคูครับ มีป้ายบอกทางเข้าวัดหนองคูครับแล้วก็จะมีป้ายทางครับเนี่ย วัดหนองคูวัดหนองตะเคียนนะครับนี่ ส่วนปากทางก็จะเป็นป้ายใหญ่ครับป้ายของวัดนะครับ ป้ายใหญ่เลยครับทาง นี่ เลี้ยวซ้ายไปเลย ครับพี่น้อง เลี้ยวซ้ายเข้ามาบ้านหนองคูน้อยครับเส้นบ้านหนองคูน้อยบ้านหนองตะเคียนนะครับ นี่ จะมีป้ายบอกทางวัดหนองคูอยู่ประมาณสี่จุดครับ นี่ นี่ เราจะวิ่งผ่านศรีสะเกษสร้างบ้านมานะครับ นี่แล้วเราก็จะมาเจอป้าย บ้านหนองคูครับ นี่แล้วก็จะมาเจอป้ายวัดหนองคูนะครับ ป้ายที่สามครับ แล้วก็จะมาเจอป้ายวัดหนองคูป้ายที่สี่ครับแล้วก็ด้านขวาจะเป็นป้าย สาวน้อยเพชรบ้านแพงวันที่สิบสองนะครับพี่น้องเลี้ยวซ้ายไปเลย นี่แน่วัดหนองคูยินดีต้อนรับครับ แล่นเข้ามานี่ครับพี่น้องระยะประมาณ เจ็ดร้อยเมตร เห็นบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ นี่แน่ เห็นบ่พี่น้องนะ ตั้งตระหง่านสวยตาสวยงามตามท้องเรื่องนะครับพี่น้อง แล้วเราก็จะมาถึงบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ และเมื่อมาถึงบ้านน้องอุ๋งอิ๋งก็ตรงไปนะครับ ตรงไปอีกประมาณหนึ่งกิโลกสิฮอดวัดหนองคูนะครับ ออกจากตัวเมืองศรีสะเกษแลนเส้นศรีสะเกษกันทะลักครับพี่น้อง แลนเส้นศรีสะเกษกันทะลักนะครับ กม ถ้าเป็นจากศรีสะเกษออกมาก็จะเป็นสิบสามกิโลนะครับกมสิบสามแต่ถ้าเป็น ไอ้หลักกม กันทะลักกับกมห้าสิบเอ็ดนะครับ นี่คือถึงแล้วครับ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ดีดีบอกไม่รู้อยู่ ไม่รู้จะอยู่ยังไง ร้อนมาก สงสัยต้องหากะละมังใส่น้ำมาให้เล่นแล้ว อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ฝากเบิ่งโฆษณาให้นำแน่เด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้สากอนครับพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ